ยกขึ้นสิเมื่อยๆ เหม็นหิวข้าว ออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> ออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยว กะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจ้า ตอนนี้พักฟื้นอยู่ รู้สึกเพลีย เพลียนิดนึงค่ะ ส่วนในการที่หมอเพิ่นดูแลให้ เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ ก็มีหยังแหน่เกาะ หมอบอกเธอว่าจั่งใดแหน่
ตัดติ่งเนื้อ
ตัด ได้ตัด ฮะ
หนีบติ่งเนื้อ
หนีบติ่งเนื้อ ติ่งเนื้ออยู่ในลำไส้ใหญ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นหนีบออกให้แล้ว หมอบอกว่าจั่งใดแหน่
ก็บ่ได้เว้าหยังหลาย แค่หนีบติ่งเนื้อออก คันบ่หนีบออก เอาไว้โดนมันก็สิกลายเป็นมะเร็ง
อ๋อ ถ้าบ่หนีบออกก็คือเอาไว้โดน 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปีไป ติ่งเนื้อตัวนั้นก็จะเป็นติ่งเนื้อร้ายกลาย พัฒนาการกลายไปเป็นมะเร็งค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือหมอหนีบออกให้แล้ว ตอนนี้พักฟื้น ก็ออกมาพักฟื้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวหมอให้รอกินข้าวเบิ่งก่อนค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านได้จ้ะ คงราวๆ ตอนบ่ายก็คงกลับได้ เพราะว่าตอนนี้นี่ เที่ยงจ้ะพี่น้อง เที่ยงพอดี เข้าหาหมอ เอ้ย เข้าห้องผ่าตัดน่ะ แนมเบิ่งนาฬิกา ช่วงเกือบ 11 โมงค่ะ 9 โมง เอ้ย 9 โมงหรือ 10 โมงวะ จำบ่ได้แล้วบัดนี้ โอ๊ย ประมาณนั้นล่ะค่ะ 10 โมง 10 โมงค่ะ 10 โมง 50 ค่ะ เข้าไป 10 โมง 50 ตอนออกมานั่นแนมเบิ่งนาฬิกา ที่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะ ที่หมอเพิ่นมาปลุกมาฟื้นแล้วก็คือ 11 โมงกว่าๆ ค่ะ เกือบเที่ยงจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มาห้องพักฟื้นแล้ว ก็รอกินข้าวก่อนจ้ะ ถ้าดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงแล้วก็จะกลับบ้านได้จ้ะ เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การรับชมคลิป ก็บ่มีหยังหลายแล้ว กลับบ้านได้แล้ว พักฟื้น จักบ่กี่มื้อก็คงไปเฮ็ดเวียกได้อยู่ดอกจ้ะ แต่ก็คงบ่เป็นเวียกหนักดอก ก็สิเฮ็ดส่ำเฮ็ดได้นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ